สวัสดีครับกับพวกเราเพจล้ำหน้าเห็นแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการล้ำหน้าทาบสถิติรายการที่เอานักเตะหรือโค้ชพร้อมสถิติสุดโหดมาฝากกันเช่นเคยวันนี้ขอเสนอ Luis Diaz ตัวเลือกที่ใช่ของการจบสกอร์สุดคมกองหน้ารายใหม่แกะกล่องผู้มาพร้อมความหวังในการจบสกอร์แก่ทัพหงส์แดงหลังฟอร์มเยี่ยมไปกับ FC ปอร์โตเมื่อฤดูกาลก่อนจนถึงทุกวันนี้จนได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรแต่ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเสี่ยงเอาการที่จะซื้อตัวมาร่วมทีมเพราะด้วยระดับที่ห่างชั้นระหว่างพรีเมียร์ลีกกับลีกของโปรตุเกสแต่ทว่าทางด้านของดิอาซก็ใช้เวลาปรับตัวไม่นานก็สามารถเบิกสกอร์แรกในลีกได้สำเร็จในเกมพบกับนอริชซิตี้พร้อมด้วยสถิติตลอดเกมการแข่งขันที่ถูกบัญญัติเอาไว้ดังนี้ครับสัมผัสบอล 59 ครั้งสัมผัสบอลในเขตโทษ 13 ครั้งแย่งบอลมาครอบครองได้ 6 ครั้งสร้างโอกาสไป 5 ครั้งดวลทางคู่แข่ง 5 ครั้งเรียกฟาวล์ 3 ครั้งเข้าปะทะ 1 ครั้งยิง 4 ครั้งตรงกรอบ 1 และเป็น 1 ประตูและนี่ครับเรื่องราวของ Luis Diaz นักเตะสุดคุ้มค่าที่ควบคุมกับความสารพัดประโยชน์อันหลากหลายเพราะชายผู้นี้มีสถิติถูกฟ้องเอาไว้นะครับว่าโหดดุคมอย่างแน่นอนและเรื่องราวในครั้งหน้าเราจะเอาสถิติของแคมการนั้นก็สามารถคอมเมนต์เราได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ล้ำหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ